สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็วันนี้มาพบกับอูอีกแล้วนะคะ วันนี้อูจะมา รีวิวตัว นี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นเตาแก๊สปิคนิคแบบพกพานะคะ แล้วก็ในตัวนี้ก็จะมีแถมเป็นกระทะ ทอดรีดน้ำมันด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบไปกางเต็นท์นอนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมาะมากเลยเหมาะมากจริงๆ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างในกล่องนี้นะคะ แกะกันเลย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย เราดึงออกมา นี่นะคะ ตัวนี้เป็นกระทะของเขานะคะ กระทะเคลือบเทฟลอนมาอย่างดีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นขาไว้ตรงตั้งตรงเตาแก๊สมันนะคะ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลย เอาวางไว้ก่อน ส่วน อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะคะ มาใน กล่องแบบนี้เลยนะคะ หิ้วพกพาได้สะดวกเลยนี่ เดี๋ยวแกะดูข้างในกันค่ะ แสดงข้างในเป็นแบบนี้นะคะ เตาแก๊สของเรา ก็ อันนี้ก็จะเป็น ที่ตั้งรองตรงเตาแก๊สตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราแกะออกให้ดู ชื่อเดี๋ยวเราจะวางอย่างนี้ เอาของเก็บไว้ก่อน เอาวางไว้ข้างล่างก่อน นี่นะคะเตาแก๊สเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แกะออกทำความสะอาดได้ง่ายสะดวกดีค่ะ ก็ ตรงนี้ก็ไว้ใส่แก๊สกระป๋องเดี๋ยวเรามีแก๊สกระป๋อง ก็แก๊สกระป๋องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เสียบเข้าไปช่องนี้เลย ราคาไม่แพงค่ะ อยู่ที่ประมาณ 1,000 นิดๆนะคะ อูซื้อที่ Shopee นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ลองไป search หาใน Shopee ได้นะคะ ตัวนี้ ใช้ดีนะคะ คืออูลองใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ คือเอาหมูอะไรมาย่างทอดคือแบบ โอเคเลยค่ะ ทำง่ายมาก นี่ตั้งแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูท่าทางแข็งแรง น่าจะทนทานดีค่ะ เตาแก๊ส โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจก็ลองไป search หาดูใน Shopee ได้นะคะ หนูซื้อใน Shopee มานะคะ แล้วก็การใช้งานดีนะคะ ยังไม่เจอข้อเสียใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปนี้นะคะโปรด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้อุด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ